โภชนะบำบัดนี้แล้วจริงๆก็ตรงตัวเลยนะครับ ก็คือโภชนาการนะครับ โภชนาการก็พูดถึงเรื่องของอาหารน้ำกับพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับ ที่เรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีประโยชน์อย่างไร มีโทษอย่างไรนะ แล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าโภชนศาสตร์นะครับ ก็คือว่าด้วยเรื่องของศาสตร์ของการ รับประทานอาหารเข้าไปแล้วมันจะไปมีกระบวนการอย่างไร ตั้งแต่เรื่องของกระบวนการดูดซึม การย่อย การนำส่งสารอาหารต่างๆ รวมไปถึงเรื่องของการขับถ่ายออกมาในที่สุดก็คือตั้งแต่ต้นจนจบนั่นเองนะครับ ก็เราจะพูดถึงเรื่องของสิ่งเหล่านี้ในในคำว่าโภชนาการศาสตร์นะครับ หรือโภชนศาสตร์ เพราะฉะนั้นแล้วโภชนบำบัดก็จะไปพูดถึงความรู้เรื่องของเอ่อการรับประทานอาหารประโยชน์ที่ได้รับและโทษที่มีนะครับ ข้อดีข้อเสียต่างๆ และรวมไปถึงพูดถึงเรื่องของคุณค่าทางอาหารอย่างไร มีวิตามินมีแร่ธาตุอย่างไรที่จะรวมกันแล้วเนี่ยไปช่วยการบำบัดดูแลรักษาฟื้นฟูโรคเสื่อมต่างๆ เราเน้นที่โรคเสื่อมนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของยาที่จะไปรักษาแบคทีเรียหรือไวรัสอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เมื่อรวมกันแล้วก็จะกลายเป็นเรื่องของโภชนะบำบัด ซึ่งเราสามารถที่จะศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตัวของเราเอง เพื่อที่เราจะใช้อาหารเป็นยาและไม่ต้องซดยาเป็นอาหารนะครับ เพราะร่างกายของเรานั้นสามารถที่จะเยียวยาดูแลรักษาฟื้นฟูได้ด้วยตัวของมันเอง เพียงแต่ต้องการสารอาหารตั้งต้นในคุณประโยชน์ต่างๆของแต่ละอาหารที่แตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นช่องของเรานี้นะครับ ช่องยังสยามโภชนะบำบัดพยายามที่จะให้ความรู้เพื่อที่เราจะได้ดูแลตัวของเราเองแทนที่เราจะต้องไปให้คนอื่นดูแลซึ่งเกิดเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆขึ้นมากมายนะครับ เมื่อเราสามารถที่จะดูแลตัวเราเองได้ก็สามารถที่จะดูแลตั้งแต่เรื่องของการป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปรอให้เกิดความเจ็บป่วยขึ้นมาก่อนถึงจะมาดูแลนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านที่ได้เข้ามาชมช่องยังสยามทีวีโภชนาบำบัดนี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปครับ